เนี่ยพี่น้องค่ะอันนี้คือมุมหลังบ้านนะคะเอ๊ะเอ๊ะยุ่งกัด จัดแบบว่าสำหรับนั่งกินนั่งชิวเนาะพี่น้องเนาะต้อนรับน้องเอมมี่นะเดี๋ยวเอมมี่ก็มาเนาะ เนาะเดี๋ยวน้องเอมมี่ก็จะมาหานะคะพี่น้องมันก็เลย จัดแจงแถลงไข่ให้มันเป็นแบบสวยงาม อืมสวัสดีทุกคนนะคะอยู่น้องผู้น้อยคิ้วแตกนะคะพี่น้องคะเบิ่งของประเดินไฟเองคอยปูยาเทียมเอง เฮ็ดไว้สำหรับเนี่ยยังบ่ได้มีอันเลี้ยวคักเด้อพี่น้องเด้อยังยังบ่ทันเฮ็ดเสร็จแบบเบ็ดเสร็จ อันนี้คือเอาสลับเอาไปนั่ง นั่งเล่นนั่งชิวกันวันนี้เนาะ อืม สลับแบบทำสวยๆกันตั้งสิจัดใหม่อันนี้ก็คือเฮ็ดแบบบ่ได้อันนั้นหลาย บ่ได้พิธีพิถันคักพี่น้องอันนี้ก็คือของที่พี่อ้อมซื้อให้ตั้งนานแล้วนะอันนี้เพิ่งได้เอามาจัด นะคะเพิ่งได้จัดได้มีโอกาสได้เฮ็ด อันนี้ก็คือ ต้นหมอกต้นไม้มันก็ได้จะรดน้ำเนาะ อันนี้เอาไว้ใส่กระต้นกระถางต้นไม้ใส่อะไรอย่างนี้ได้นะคนจัดสวนให้มันดูแบบน่ารัก ของที่มีอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวต้นไม้เดี๋ยวสามารถปลูกให้มัน เป็นสัดเป็นส่วนมากกว่านี้นะคะ พี่น้องอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันพี่น้องขอสิมาตุ่มอันนี้เมียนอันนี้เราพัฒนาอาบน้ำพี่น้องคะเดี๋ยวจะอาบน้ำก่อนเด้อ นะคะ พี่น้องเมื่อกี้หนูคุยกับอีเอมี่นะคะเดี๋ยวเขาต้มบักหอยเขาสิตำ ตำบักหอย ตำหอยตำหอยใส่ข้าวนี่ข้าวปุ่นพร้อมไง บัดที่นี่คุยกับน้องเอมี่นะคะน้องเอมี่กำลังน้องเอมี่ว่าสีมาหามืออื่นพี่น้องค่ะมากับผัวพี่น้องมากับผัวแต่แต่เศร้าล่ำไปสอนหนูเอาเพิ่นออกไปไปเฮ็ดงานเป็นสาวอันร่วมงานเป็นสาวอันสักอย่างพี่น้องไปเป็นกะหรี่ตัว ได้ผัวประเทศนี้พี่น้องมากับผัว พา พาผัวมามาบ้าน เพื่อจะขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อเอารถยนต์มาได้มือเพื่อจะขี่อัน มอเตอร์ไซค์ผัวแป่งแป่งมานะมากับผัวคนสองคนเตรียมเขาวงเลยค่ะเตรียมสมัครไปออดิชั่นเนาะพอเขาออดิชั่นปุ๊บสิก็คือจะตั้งแต่นั้น
เขาวงมือไหนนี่
ก็รอเอมี่มาพรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วคุยกับเขาพวกก็เข้าไปเลย
นี่ผมไม่ได้ไป ไปอยู่บ้านเลย
เอาเธอไม่ได้ไปสมัครเหรอ เอาไปยังเขาไปสมัครบอก เลเซอร์เขาไม่สมัครเหรอ อะไรพี่น้อง สิเตรียมเขาไปคุยนั่นก็น้องโทรมันโทรมาเมื่อกี้มันเป็นห้าหูหนวกอีนี่เป็นแบบว่าหูน้ำหูผสมกันเป็นหูอื้อหูหูแบบว่าหูหูบ่ได้ยินหูอื้อหูไปตั้งสัน อืม จะเป็นยังไง ใช่ไหม มันบ่อาปากแต่เดียวหอยอันนี้มันเป็นหอยหน้าพี่น้อง ซื้อหอยนามาแล้วจะจะไปตำกินยี่หมอง ที่เฮ็ดไม่เป็นหมองนั่งกินแบบสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้อีนี่นี่นอนเฝ้าอยู่ เอาสูสิบ่ได้ไปซื้อตำพี่แน่นมาใจอะบอก พอบ่มีเคียง บ่มีอันซื้อลืมซื้อมะเขือเทศคือไทยมากได้ป่ะทีนี้ อืมลืมซื้อมะเขือเทศซื้ออัน ผักอันนั้นมาสลับมันจังหนากินไงพี่น้อง ก็จะได้ต้มมันนี่ทิ้งไว้ ให้หอยมันแบบกรุบกรอบเนาะ หอยมันช่ำ ตำหอยหน้าพี่น้องอืม คืออยาก มันเป็นหอยนาหอยเขาจะหอยห่องหอยหยังเขาเจ้าห่องหอยหยังก็บ่รู้เด้อแต่ว่าลวกให้มันสุกสักคนถ้ามันสุกอันนี้มันจะหลุดออกอยู่ปากมันเนี่ย มันปากมันจะอ้าออกนะคะ ต้มไว้นะไฟบ่ค่อยห่อนปานใดค่อยว่า มันจะได้ส้มๆไง เจอกันในคลิปพึ่งหนัวเด้อพี่น้องเด้อคลิปตำบักหุ่ง แล้วแล้วก็ปิดไปเลย
เขียวว่าบ่ออกเหลืองอ่ะ มันผสมผสมโพด
ชาแจงไฟเฟยมัน บ่คิดว่าบ่คิดว่าต้นไม้หลังบ้านต้นนี้จะเป็นว่าเป็นตานังไงทุกคนค่ะมันเป็นว่าเป็นตานังเป็นตา
แต่ว่ามันสมเอา
มันก็พอดีสวยไง
มันสวยอีหยังไรสาระ
เดี๋ยวต้นไม้ข้างบ้านฝั่งนี้สิใหญ่มาฝั่งนี้ฮะเบิดเลยแบบ
อยู่กระท่อมมันก็โอเคแล้ว
อะไรก็เอาออกสิถ้าจะก็เอาเปลี่ยนได้
ไม่ไม่ไม่ เธอคุณต้องเปลี่ยนเอง
โอ้ถ้าจะเอากลับไปนั่งกระเตาก็เปลี่ยนได้ไงปึกหรือไง
พึ่งนะเอามาทำไมก่อน
เอาเขาก็อยากได้ไฟสีส้ม ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เอาไฟบักตุ้มอ้วนบักอือที่ออกมาไง
ไม่มีประโยชน์ยังไม่ได้เกี่ยงไง
เอามันจังสวยจะซื้อถ่ายรูปคือจัง โลกไก่ไปเห็นบ่
พอผ่านพอผ่านให้มันอยู่บอลเก่าเดี๋ยวเอาไปคืน
มันทำให้เหมือนลกไก่นะเข้าใจไหมมันมันมันอัน เหมือนคอกงัวน่ะ พูดเท่าเมื่อยเท่าโอลาบเท่าเมื่อย หือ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 โอลาบได้เหลือลูกมาเหมือนพูดแล้วไม่มา หือ หือเอาบอกหามึง เอานั่งไปเรียนว่าในมือมือเลยกับ แต่ไม่มือเลยกับเออเอา พี่น้องบางแดงเบิดหูหือไปเจียกเงียวเจ้าของตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยทั้งวันเลยอีแม่ปล่อยทั้งวันเลยวันนี้อีแม่ปล่อยทั้งวันเลยอวบอ้วนมากเลยวันนี้ลูกใครอ้วนจังเลยอ้วนจังเลยมันอ้วนจังเลยพุ่นกลมไม่เรียนอยู่พุ่น จะกัดแม่หนูจะกัด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ้วนจังเลยมันจะโดนตีนะ ขึ้นมา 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 บุญฟังความเพื่อนนี่ ยินหน่อยขึ้นกันนี่ อีกิริต มานี่ มานี่สิอีกิริตมานี่สิ มานี่สิมานี่สิ แต่สั้นไม่ต้องเขาจะไปผสมอยู่ อย่าฆ่ากันนะ อันนี้อีนี่เห็นว่าขวางมูลอีนี่อีแม่ม่านนี่ จะกัดเขาหลดตัว กัดผู้นั้นกัดผู้นี้แล้วมันจะถือค้อนนะ ลอยแล้วจะซุกแล้วมั้งนี่ถ้ามันบ้าปากนะ สุกแล้วเหรอรู้แล้วรู้แล้วหน่อยนึง จะเอามาน็อกน้ำไว้นะคะ ต้มอีกนิดนึงค่ะให้มัน แล้วก็จะเอาไปน็อกน้ำไว้ธรรมดาไว้ นั่งลงเลยนั่งลงเลย เบิ้ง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 อย่ามานั่งเลยอย่ามานั่งไม่ได้มาบอกให้นั่งได้ยินไหม ได้ยินไหมบอกให้นั่งนะ
อุ้มมาถิ่มบ่
ฉันมีหมองนั่งให้เธอมานี่มานี่ จะบ่อยเธออยู่ในบ้านแหละเธอออกมาเอง อะไร รอถ่ายเอมี่สาวนะคะเอมี่สาวจะมาพรุ่งนี้ เพื่อจะขี่มอเตอร์ไซค์มากระบอกเพื่อนเพื่อนบังคับรถรถเก่งมาดิ จะขี่มอเตอร์ไซค์มากระบอกเพื่อนมอเตอร์ไซค์ เพื่อนผัวเพื่อนอามาจากบ้าน สูคือว่าหมักดังในพัดลมสูเหรอ อันน่ะมาหน้าบ้านตัวเองเลยหน้าบ้านตัวเองมีตรงนี้น่ะ
มาปูที่นอนให้สักอยู่ มันเบิร์ด เดี๋ยวกลับขึ้นไปนอนแล้วกัน
เอาอีบุญมามาบอกอีนี่
มัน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 บ่ได้ไปสงครามน้ำข่อย มีแต่พวกข่อยไปขี่รถเงี้ยๆไป
เออเดี๋ยวมันกลับมาเนาะ มันบอกหามึงรู้แต่ขี้เดียด
ปวดหลังเนาะปวดหลังเออเออ ให้เป็นการนวดหลังบ่ต้องไปร้านนวดกันนวดเองได้
มื่อนี้เขานั่งชิวเล็กๆเนาะ หิมหอบบอสาวหิมหอบสาวบอ
เออสุดอ้า
เพิ่งรู้ว่าข้างบ้านต้นไม้ตัวนี้เวลามันโตน่ะดีก็ตัดทิ่มเนาะปล่อยเป็นโฮมได้ได้นี่ต้นตัวนี้ ยังแลดูสวยงามนะน้ำหนักลงไปบ้านหกกิโลมือนี่ มาแบกกัน มาแบกกกใหม่กกตอกนี่เจ้าด้า
มันกันก็ไม่มันก็ให้มันคงเป็นไรสดปะ ไม่มีอะไรสดไม่สดเดียว น้องเมือง
สู้กันเลยในติ๊กต็อกค่ะดิ
เดี๋ยวจะมี TikTok อยู่เด้อไลฟ์ TikTok กันนะ ไลฟ์จะสิบอกว่าจะไหนเลย
แรงส่องสูง
เอา
ไม่ยังพูดได้ไปยังอีก งามๆล่มๆค่ะแต่ว่ายุงเยอะๆ นี่นะคะข้อดีของบ้านน้องพึ่งนะคะคือต้นไม้เยอะมากนะคะอันนี้คือปลูกไว้คนกสิเดยกไป อันนี้คุณให้ตุนใส่พี่ออมซื้อให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแต่ก็เพาะไว้เยอะแล้วล่ะ อะไรลูก อะไร มาดิมาสิมาดิสิมาสิ นี่นะคะกระชิยกไปไว้หลังหลังหลังบ้านไฮเบอร์เลอร์นี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกแบบ ไว้นะคะเอาไว้นี่มันก็ไม่ค่อยได้ใส่เนาะพี่น้องอันนี้เฟิร์นเฟนเนี่ยน้องเพิ่งจะยกไปนู้นหมดเลยนะอันดอกฮะ
เอาฆาตกรกันนะ
ก็จะเป็นมุมเป็นสวน ข้างบ้านให้บนใหญ่แห้งเลยพี่น้องต้นไม้ต้นนี้ต้นไทร อันนี้คือใหญ่มากแล้วนะคะ ปลูกไว้โดยเฉพาะเนี่ยต้นหมอกต้นมันผมก็จะคนไปไว้มุมหลังบ้านนะคะเพราะมันจะใกล้ อันนั้นมากกว่าแล้วแสงมันก็สิผ่านอันนี้ต้นไม้นี่ก็จะสวยเป็นต้นไหนก็ไม่รู้นะคะแต่สวยแล้ว อันนี้น้องผมก็ขยายออกพอออกมันก็ได้หลายต้นนะได้สองสามต้นแล้ว อันก็จะย้ายไปไว้ข้างหลังทั้งหมดเลยพี่น้องเบิ้ง จังสวยนะ ไฟผุนมันหดน้ำง่ายนะเพราะมันมันมีแบบสายยางอยู่ข้างหลังด้วยอันนี้มันสายยางบ่ฮอด เดี๋ยวมันก็สิคอยทยอยขนไปนะคะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นโฮมสำหรับพี่น้องบ่ตัดซ้ำก็ที่เกิดที่ได้ผ้าไว้เป็นโฮม หน้าบ้านนะคะหกแน่กับสร้างมันแต่มันเป็นโฮมเร็วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อาบน้ำอาบท่าพี่น้องค่ะเบิ้งเปียกปีปีอยู่ เขาไปหาซื้ออย่างมากินอัตต่ำนะบอก
มื้อนี้ครบรอบหนึ่งปีตัวกินนายาทั้งดาดฟ้าเหรอ
เอาเหรอ
เออกินนายาทั้งดาดฟ้าพี่น้องสู่ดราม่าช่วงนั้นดราม่า
เอาเราก็จะมีแบบเออเขาจะไป ออกบูดอะไรได้แบบนี้จะเป็น
ก็ดาขึ้นมาเนี่ยแต่ว่ากินนายาทั้งดาดฟ้านะช่วงนั้น
กระสางเนาะพี่น้อง
หนึ่งปี
นี่แหละพี่น้อง บ่คิดว่าจะได้อันต้นไม้อันนี้ที่แรกว่าสิตาดหน้า มาอย่าง
โทษ
อุ้ยอีเน่ๆมาตดใส่หมูอีพีเพอีอีบ่สวย
ไม่ได้ตั้งใจเอาหายใจซื่อๆ
อียา ฟังบ่ขึ้นว่าจะหายใจซื้อมันคือตดใส่หมู
งง ให้ใจออกให้ใจเข่า
เออแปลว่าอย่างอีนี่บอกกูฟังมันก็ดู
เข้าใจ
ยังไงอธิบายสิ
ขออนุญาตขออนุญาตถามขออนุญาตสอบถาม นะจ๊ะ
โอ้ยมึงนี่พูดอีหลีเนาะ
จะอะไรส่วนใน Fan page ไว้ไรด่วนเหรอ
เขามาตดใส่เพื่อนใส่ฝูง ไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเดี๋ยวผมจะไปช่องนี้ก็สิคือไปอาบน้ำก่อนจะเบิด
แต่แต่แต่
ฝากกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะคะเจอกันพี่น้องมื้อจะได้คลิปกับ อี เอ็ม มันอาจจะมาหอดเร็วในในเรื่องอื่นเด้อไปแล้วค่ะ
ไลฟ์สด
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนีพิษภัย